พระสมเด็จปรกโพ พระอรหันต์แห่งเมืองสิงห์บุรี หลวงปู่บุตรดาถาวโรครับ รุ่นนี้ จะมีเกศา หลวงปู่โรยไว้เยอะมากเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย จะมีเส้นผมครับเส้นเกศาของท่านน่ะ เกศาพระอรหันต์แห่งเมืองสิงห์บุรีนะครับเนี่ยจะมีทั่วปะปายเลยครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น ที่ผสม เส้นผมเส้นเกศาของปู่ไว้เยอะมากเลย อันนี้จะตอกนะครับเนี่ยตอกตายางนะครับตอกโคตรตายางนั่นนี่ข้างๆก็มีครับนี่ ข้างๆนี่ครับนี่ ข้างๆครับ ปั๊ม วัดกลางชูศรีเจริญสุขครับที่ข้างๆ เห็นท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยเส้นเกศานี่จะโรยเต็ม ทั่ว ด้านหลังเลยนะครับเนี่ยด้านที่มีหลวงปู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็น พระสมเด็จปกโพ อีกรุ่นหนึ่งที่ ผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ แสวงหาเช่าบูชาครับเพราะว่าจะได้ทั้งเนื้อแป้งเสกด้วยแล้วก็ มีเส้นเกศาด้วยครับ ของหลวงปู่ด้วย อันนี้จะเป็น2เท่าเลยนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย ใบโพจะ มีความคมชัดลึกเลยครับเนี่ยนะฮะ มีความคมชัดลึกเนี่ยจะมีเหตุบ่งบอกถึงความเก่าเลยครับเนี่ย ผ่านอายุเวลา มาหลายสิบปีนะครับเนี่ยเนื้อผงแป้งเสก และเป็นพระสมเด็จองค์กระทัดรัดครับไม่ใหญ่มาก กำลังพกกำลังคล้องนะครับถ้าท่าน ผู้ใด อยากจะมีพระผงแป้งเสกและมีเกศาของหลวงปู่บุดาท่านด้วยนะฮะ ผมแนะนำครับ ให้เช่าหา บูชาเนี่ยพระสมเด็จปกโพรุ่นนี้ครับเพราะว่าจะได้ทั้ง เนื้อผงแป้งเสกด้วยและก็มีเส้นเกศาของหลวงปู่ด้วยไว้บูชา วันนี้ผมก็ให้ดูกันพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะพาหาองค์ใหม่ๆมาให้ผู้ชมได้ชมกันอีกวันนี้สวัสดีครับ